ยังว่าไงจ้า ที่เป็นม้านะ ฟาร์มม้านะคะ ทุกๆคน ฟาร์มม้าจ้ะ พุ้นนะ เย่ข่อยบ่พาย่างเข้าป่า มันย้านพ้อเห็ดพะนะวะ ได้เบิ่งหมาแทน นั่น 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 ไปเสร็จแล้ว
พี่น้อง พูดหลาย
ดูฟาร์มมาดูวิวทิวทัศน์เพิ่นพี่น้องเพิ่น โอ้ย เพิ่นป่าเขาสาลีเพิ่น หว่านก็เกิดใหญ่แล้วพุ่น
เอ้า มีบ่เห็ดแดดำมึงบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เห็ดแดดำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้เลย
นี่มองดอกหนึ่งอีหลีให้เขาไปดูนะ
เขา
เขาเนาะ
เออ ป้าด ใหญ่แล้วมันเห็ดอีหยังนี่
ป๊าดโธ่ เห็ดบ้านเฮาเอ็ดกินแฮด
กินได้ปะ
กินได้
นี่นะ
พี่ได้ ได้แม่นเบิดเลย
ป๊าด หมู่เจ้าค่ะ มื้อนี้เกิดนำทาง อันนี้ก็ศึกษาก่อนเก็บด้วยค่ะเด้อ บ่แน่ใจ มึงบ่แน่ใจอย่าเก็บ ไป ลุยป่ากันทีนี้
ป๊าด ยังบ่ได้ไปได้เก็บพี่น้อง แม่น้องโอวิดีโอ พุ่น ออกอยู่
ไอ้ที่เรามาลกขามื้อนั่นติ
พี่น้อง เฮามาลกขามื้อนั่น
โอ้ยเนาะ
ต้องมาเสียลกขาเลย สิเป็นมีเรื่องคนไทยวิดีโอ
เย็บ
หนึ่ง สอง ที่วงนี้ก็เฮามาลกขามื้อนี้ก่อนนะ
เย็บ
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งดู พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่อยากได้เห็ด เบิ่งซอยข่อยแหน่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่อยากได้เห็ด พุ่นน่ะ ถอนแล้วบัดนี้ ถอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วพี่น้องเอ๋ย
เอาวิดีโอ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอยู่นี่ เจ้าก็เก็บไปโลด เจ้าก็เก็บไป ของเจ้าก็สิเห็นข่อยได้ ข่อยก็สิเก็บ ข่อยบ่ได้ย้านเจ้าได้ดีดอก ใหญ่ เก็บโลด <laughs> ข่อยบ่ได้ย้านเจ้าได้ดีจักเม็ดเพีย <laughs> โพดโพพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว นิ่งกันเก็บเห็ด
นิ่งกันเก็บเห็ดจ้ะบัดนี้ ว้าว ว้าว ตั้งวิดีโอเก็บ
ที่เขามาถอนเอา ถอนเอา มื้อฝนตกอะนะ อ๋อ ก็ทราบว่าเขาสิจำ ว้า มันเป็นรสชาติแบบใด เจ้าคือบ่เอาไปกิน
มันเป็น ถ้าคนบ่กินเมาเด้อ
อ๋อ มาถืกธาตุ
ถ้าลงไปเก็บอัน คนเลย มัน คือดอกไงแท้ที่เก็บเต็มกำมือซะก่อน
เก็บ
มันไม่เรียนไปหมู่เกณฑ์อะไรเด้อมันดอกไงน่ะตาดีเห็นบ่ มองเห็นไหม
ตาไผดีล่ะเพิ่นอยากให้เจ้าเพิ่นก็ให้เจ้าเห็นล่ะ
อะไรอยู่น้ำตีนเธอก็มี
น้ำตีนข่อยเด้อ
เด็กเด็กเด็ก
พูดละพี่น้องเฮ็ดตีนแหดอีกแล้ว พี่น้องจีนข่อยพนนะพี่น้องจ้าแต่ว่าอยู่ไสเย่ข่อยก็เว้าไป พี่น้องมีอยู่เหรอเฮ็ดตีนแหดจังซี่เพิ่น เต็มเลยน่ะ มีบ่ ก็เห็นอยู่ โอ้ย ปาดขาเห็ดเพีย อ่ะย่างไป มีไหมคะ เยอะไหม หลายบ่ มีพอได้เก็บอยู่ แค่พี่น้อง ดอกเป็นดอกขาเป็นขา ไปไหน อ่ะ เพีย เพีย เบิ่งดอกนี้พี่น้อง สองดอก เจ้าเห็ดแดงบ่ แมนอยู่ เห็ดอันบ้านเฮาพากันเก็บอยู่เด้อนี่ เพีย เห็ดแดง เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ย่างไกลไปย่างไกลมาก็พ้ออยู่หม่องเก่านี่แหละ เพีย